ที่สี่ไม่ไหว Winter นี้ไม่ได้ไปที่เพลย์ออฟ ยอมเป็นคนนั่งมองตลอดไป
บรรยากาศช่วงนี้ทุกคนดูไม่ค่อยสดชื่นกันเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาพักแป๊บ สูดเป๊ป เติมความสดชื่นกันยาวๆแบบ non-stop กันหน่อยดีกว่า ผมเชื่อว่าทุกคนมีสิ่งนั้นอยู่ มัวรออะไรอยู่ คล้องเลย เอาละทุกคนพร้อมนะครับ หยิบ peppermintfield ขึ้นมา เอ้า พร้อม สูด สูดรับความสดชื่น คลายความเจ็บช้ำกันอีกสักรอบนะครับ เอ้า เตรียม สาม สอง หนึ่ง พร้อม สูด สดชื่นกันแล้ว ก็ปิดฝากันให้เรียบร้อย มีสายคล้องแบบนี้ไม่ต้องกลัวหล่นหายแน่นอน สำหรับแฟนๆผู้ร่วมเดินทางไปกับเรานะครับ เส้นทางในครั้งนี้อาจยากลำบากกว่าที่เคย ยังไงผมก็ขอให้ความสดชื่นนี้อยู่เป็นเพื่อนคุณนะครับ หยิบแก้วน้ำคู่ใจขึ้นมา และดูดเพิ่มความสดชื่นไปพร้อมกัน แด่ทุกอารมณ์ในทุกช่วงเวลาที่ผ่านเข้ามานะครับ พร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่ง อีกครั้งนะครับ สาม สอง หนึ่ง เอาล่ะสดชื่นกันแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเส้นทางการล้างจานของพวกเรานะครับ หวังว่าความสดชื่นนี้จะช่วยมัดรวมความรู้สึกแย่ๆให้ดีขึ้นนะครับ หากความรู้สึกของใครยังไม่ถูกมัด ก็ลองไปจัด Must Have for Gamer Set กันดูนะครับ ใครมีแล้วก็ขอขอบคุณมากๆ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกการเดินทางของคุณมีแต่ความสดชื่นนะครับ